โดรนแบบนี้ไว้ครั้งแรกนะครับ ทั้งสี่ด้านเลย แต่อันนี้ผมจะ ทำให้ดูนะครับว่าการ set up โดรนครั้งแรกเราจะทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมแบตมาหนึ่งคู่นะครับ ซึ่งแบตหนึ่งคู่นี้นะครับ อ่ะเราจะใช้เป็นคู่ ซึ่งจะมีตัวเลขบอกนะครับ ใช้ให้ถูกคู่นะครับ แต่ถ้าใช้ผิดคู่อย่างเงี้ยอาจจะทำให้แรงดันแต่ละข้างไม่เท่ากัน เราอาจจะใช้คู่หนึ่งอ่าหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเงี้ยแรงดันอาจจะไม่เท่ากัน อาจจะทำให้เอ่อมันการเอ่อมันกินกระแสเกินนะครับ อาจจะทำให้เซลล์แบตเตอรี่คู่ใดคู่หนึ่งนะครับ ดึงลงมาแรงเกินไปนะครับ อาจจะทำให้เสียหายได้นะครับ ของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ เราก็ใช้แบตให้ตรงคู่นะครับ การเสียบแบตมันมีอ่า รูปทรงเหมือนกันเลยนะครับ เราสามารถ เสียบเข้าไปเลยก็ได้นะครับ แบบนี้ แต่ถ้าเราใส่ผิดขั้วอย่างเงี้ยมันใส่ไม่ได้นะครับ มัน มันคนละหัวกันนะครับ แล้วก็ใส่ให้มันตรงหัว อ่ะใส่ไปแน่น ๆ นะครับ ในต่อเมื่อที่เราใส่ไปแน่น ๆ แล้วนะครับ มันก็จะมีเสียงเมโลดี้นะครับ เสียงเมโลดี้นี้คือเสียงของการอ่าน log นะครับ log ก็คือการเก็บข้อมูลย้อนหลังอะครับ ถ้าไม่มีเสียงก็คือ memory อาจจะเสื่อมสภาพหรือ memory อาจจะหลวมนะครับ ภายใน แต่ถ้ามีเสียงนี่ก็คือมันสามารถเก็บ log ได้พร้อมบินนะครับ อ่าเราก็เสียบแบตเตอรี่อย่างนี้ไปนะครับ อ่าเขาจะมีเสียงเมโลดี้อย่างนี้ขึ้นมานะครับ อย่างนี้ก็คือ mem ปกตินะครับ เก็บ log ปกตินะครับ และในการ set up โดรนนะครับ เราก็ ยกแขนขึ้นมาเลย มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเขาจะล็อกเองโดยอัตโนมัตินะครับ เราแค่ล็อก เราแค่ดันขึ้นมาเฉยเขาก็ล็อกกันเลย อ่ะ เราก็ทำการกาง กางใบพัดนะครับ แบบนี้ อ่ะไม่ต้องตรงมากก็ได้นะครับ เดี๋ยวพอเขาอ่าหมุนหมุน ดูยังชอบป่าตรงไหน ลงนั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปบินกันเลยนะครับ
ครับสตาร์ทเลยครับ
ค่อยๆคืนครับรีบคืนเร็วไปนะครับ อ่าต้องติดเครื่องใหม่นะครับ ค่อยๆคืนนะครับดันมาฝั่งขวาเป็นตัว L นะครับ แล้วก็ค่อยๆคืนไปตรงกลางนะครับ อย่าช้าเกินไปนะครับ ถ้าใบพัดหมุนแล้วถึงมันค้างแล้วเราคืนไปเลย อ่าค้างแล้วเราคืนเลยครับ อ่าโอเค เราดับเครื่องปกติครับ โอเคครับผ่านครับ แล้วก็ติดเครื่องใหม่ครับ ติดไหมครับ ลงให้สุด แล้วก็ขวาสุดครับ อ่าดับเครื่องฉุกเฉินครับ ตัวดีค้างครับ ตัวดีค้าง ตัวดีครับ ตัวดี
อ๋อ
ตัวดีค้างแล้วก็สไลด์ลงครับ ใช่ครับ อ่า นั่นแหละครับนี่คือดับฉุกเฉินนะครับ
แล้วถ้ากดลงไปเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า